明るくて可愛いです。
あ、タイ人大好きです。なぜならばみんな明るいからです。
とても優しい人たちだと思います。
タイの方はとても優しくてゆっくりゆっくりしていて大好きです。
タイ人は優しい人が多いなと思います。
優しいです。タイ人は、真面目で誠実な人が多いです。
ทัวร์กันเที่ยวกันอะไรเงี้ยเราก็มีพวกเพื่อนๆบ้างที่ก็แบบโอ้โหตบ จบแล้วก็ต้องไปเที่ยวอาบอบนวดอะไรกันเนี้ยเลยมันรู้สึกว่าเรื่องเซ็กนี่มันเยอะมากแต่ภาพพจน์ในสังคมหรือในสื่อเนี่ย
เราว่ากันอย่างเดียว
ไม่ได้เกิดขึ้นเลย เหมือนแบบว่าทุกคนกำลังแบบนุ่งผ้าถุงแบบ นั่งคุยกันคุณ
คนไทยมีปัญหามองไหนคือคนไทยไม่ภูมิใจในตัวเอง
No, Thailand.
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 Lady, lady, very, very good. Thailand.
You from Thailand?
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
เป็นได้ครับ
โอ้
พัทยาภูเก็ต
โอ้
I like Thailand.
อ๋อ
Thailand is girl. Boom boom.
Boom boom.
เหรียญเนี่ยมันมีด้านหัวกับด้านก้อย นะครับถ้าคุณมองด้านเดียวคุณก็เห็นด้านเดียว
เราไม่ใช่เด็กทารกแล้วล่ะผมว่าเราโตแล้วนะแต่ว่าเวลาจะเดินมันถูกกระตุกให้นั่งลงอ่ะ
ระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบเดียวที่อนุญาต ให้เราผิดได้ถูกได้เสียหายได้หนัก นะฮะแต่ประเทศไม่ล่ม
อย่าให้ใครเขาเป็นเจ้าชีวิตเธอ นะคนดี เพราะเราเกิดมาในโลกแห่งเสรี อย่าให้ใครเขาเป็นเจ้าชีวิตเธอ นะคนดี มองดาวบนฟ้าเราก็เป็นได้แค่ฝัน ทุกวันไม่มีที่สิ้นสุด แต่ใจเอ่ยใจของมนุษย์ สุดจะลึกที่จะพรรณนา จึงอยากกูร้องเป็นท่วงทำนองของชีวิต ถึงอดีตบางครั้งยังปวดร้าว แม้นบทเพลงที่เคยร้องรำทุกคำเช้า นี่ชีวิตเราหรือใครเขาเป็นเจ้าของ